สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะป้าแมวนะคะ เป็นตัวแทนของสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มาเชิญชวนนะคะ คนที่อยู่ในแถวแถวรัฐเบิร์นหรือว่าซูริก หรือที่ไหนก็แล้วแต่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่สามารถเดินทางมาได้นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ นั่นก็คืออาทิตย์หน้านั่นเองนะคะ เพราะว่าสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยเนี่ยจัดประชุมสามัญประจำปี แล้วเราก็จัดให้ความรู้ด้วยนะคะ โดยเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ มีประสบการณ์ตรงในงาน หรือว่าจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนะคะ มาให้ความรู้นะคะ ท่านแรกก็คือคุณสุพรกรอยเตอร์นะคะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของผู้ก่อตั้งสำนักงานเนาะ Thai Helping Point นะคะ มาให้ความรู้ในเรื่องของขั้นตอนการเตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของการแปลเอกสารการรับรองเอกสารต่างๆนะคะ ซึ่งใครที่สนใจมาดูกันนะคะว่าเราต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะ จากผู้ที่เขามีประสบการณ์ตรงในงานนี้นะคะ ส่วนท่านที่สองก็คือพี่นงรักใจสงเพชรนะคะ ซึ่งก็เคยเป็นประธานร่วมสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทย แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมด้วยนะคะ ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของสวัสดิการหม้ายแล้วก็เด็กกำพร้านะคะ ในกรณีที่คู่ชีวิตเสียชีวิตนะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือพี่จารีเคเลอร์คิริโตนะคะ อดีตประธานสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยที่ยาวนานที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้กับสมาคมนะคะ ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของยาและสิทธิต่างๆนะคะ แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยการแลกเปลี่ยนเสวนากันนะคะ ในเรื่องของยาและชีวิตหลังจากนั้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ป้าแมวนะคะ เชิญคนที่มีประสบการณ์หย่าร้างนะคะ แล้วก็มีชีวิตตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไร ก็ตอนที่ประสบกับตอนที่เขาเรียกนะช่วงที่หย่าร้างเนี่ย มันยากเย็นขนาดไหน มันก้าวผ่านมาถึงวันนี้ได้อย่างไร ใครที่ประสบปัญหาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ลองมาฟังกันดูนะ จริงๆแล้วอะชีวิตเราไม่ได้มีใครแต่งงานแล้วอยากจะหย่าเนาะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็สุดวิสัย หรือคือเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่แน่ไง ตอนนี้ดีๆอยู่เนาะ ในอนาคตเราก็ไม่มีวันรู้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้รู้ได้เห็น เราก็จะมีภาพว่าเอ้ยบางทีเราอาจจะป้องกันได้นะ ถ้าว่าจะทำยังไงให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยไม่ต้องมาจบลงที่คำว่าหย่าร้างนะคะ นี่ก็คือข้อมูล ข่าวสารนะคะที่ป้าแมวจะนำมาบอกนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สมัครกันมานะคะ ตาม ข้อมูลที่ป้าแมวจะให้ไว้ ในด้านล่างของ วิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีเวลาเหลือนะคะ อีก ประมาณ ห้าหก วันนะคะ ก็คิดตัดสินใจนะคะ เรื่องความรู้แบบนี้นะคะ ไม่ได้จัดกันได้ง่ายๆเนาะ แล้วเรากว่าจะเชิญวิทยากรมาพูดให้เราฟังเนี่ย ก็ใช้เวลาเหมือนกัน เพราะแต่ละคนก็คือมีภารกิจ เนาะ แล้วการมาฟังครั้งนี้เนี่ย ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ก็มาฟังมารับความรู้กันนะคะ เพียงแต่ว่าเอ้ยถ้าจะมาสมัครกันมา แล้วก็นำอาหารติดตัวมาด้วยนิดนึง เรามาแบ่งกัน ชิมนะคะ ว่าฝีมือเราเป็นอย่างไรอะไรนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้พบกันนะคะ สมัครกันมาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ